หิมะตกนิดๆค่ะ <laughs> โอ้ นี่ค่ะ เราขึ้นอันเนี้ยค่ะ ไปข้างบน เราลงมาแล้วค่ะเมื่อกี้ ขึ้นไปบนยอดเขานู่นนะคะ ไป พันอยู่นู่นค่ะ เนี่ยสถานีเขาค่ะ โอ้หนาวมากเลย ดูค่ะ ขึ้นนู่นค่ะเมื่อกี้ เราลงมาจากหุบเขาค่ะ ตอนนี้รีบขึ้นไปบนหุบเขา นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเปิดขึ้นข้างบนค่ะ ถือว่าโชคดีมากเลย อาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ หิมะตกนิดๆ